มิตซูบิชิไทรตัน สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับ คันนี้นะเป็น สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาถูกนะครับ เพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นแปดพัน บาท แล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าขายดีนะครับ คันนี้นะ ออปชั่นครบเลยทีเดียวนะครับ เผื่อใครสนใจหาอยู่นะครับ สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมเซลโยศรีสะเกษพงษ์นิเวศเจอกับเซลโยเจอกับรถสวยราคาถูกอีกแล้วนะครับผมมาวันนี้ผมพามาดู สี่ ประตู มิตซูบิชิไทรทัน Double Cab ด้วยกันนะครับ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะ เป็นรุ่นที่เรียกว่ารุ่น limited นะครับ หายากแล้วก็ราคานะครับ น่าฟังเลยทีเดียวนะครับ เผื่อใครสนใจนะครับ รถสวยๆ แบบนี้เดี๋ยวผมพาไปดูด้วยกันครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ติดตามชมทางเพจนะครับก็จะทราบดีนะครับว่าทางเรานะครับรถของทางเรานะครับนะ เรามีการตรวจสอบนะครับ เรามีการตรวจเช็คนะครับจาก GooInspection นะครับ จาก GooInspection ของธนชาตินะครับ ผมทหารไทยนะครับที่มีบริษัทตรวจสอบรถยนต์นะครับ มาตรฐานนะครับจากญี่ปุ่นนะมาตรวจสอบให้กับเรานะครับ คันนี้ก็ผ่านการตรวจสอบจาก GooInspection เรียบร้อยแล้วนะครับ ว่ารถของเรานะครับ โครงสร้างเดิมนะฮะเครื่องยนต์ดีนะครับ ทุกอย่างนะครับ โอเคนะฮะกว่า สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยทีเดียวนะครับของ GooInspection นะโอเคครับ เผื่อว่าใครหาคันนี้อยู่นะครับของ Mitsubishi นะฮะ Double Cab นะครับเป็น สี่ ประตูนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะ คันนี้นะครับไมล์เพียงแค่ แปดหมื่นเก้าพัน โลนะครับ แปดหมื่นเก้าพัน โลเท่านั้นเองนะครับเนาะก็สวยเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าโฉมไฟหน้านะครับ ไฟตัดหมอกนะฮะกระจังหน้าต่างๆนะครับ ต้องบอกนะว่าคันนี้นะครับ เนื่องจากความเป็นสีดำของเขาก็มีการเก็บรอยนะครับ มีการเก็บสีบ้างนะครับผมอ่านะครับ แต่ว่าเรื่องของอุบัติเหตุหนัก อุบัติเหตุร้ายแรงนะครับ ไม่มี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คันนี้นะทางเรากล้าการันตีนะครับ ซื้อไปภายใน สาม วันนะครับ รับคืนนะฮะ พร้อมแถมค่าเสียเวลาให้อีก หนึ่งแสน บาทนะครับ ถ้าเกิดมีชนพลิกคว่ำมาแค่คืบเดียวนะครับนะสำหรับคันนี้นะ เรากล้ารับประกัน เรากล้าการันตีนะครับอ่ะอย่างที่ผมบอกนะ คันนี้ก็มีเก็บสีเก็บรอยบ้างนะครับผม แล้วก็นะได้ยางใหม่สี่เส้นนะ คันนี้ได้ยางใหม่สี่เส้นนะครับผม นะส่วนล้อนะครับแม็กก็สวยเลยนะครับ ไม่มีรอยนะครับผมอ่ะโอเค พามาชมรอบๆกันต่อครับนะแล้วก็มาด้วยการตกแต่งนะครับ เรียกว่าแบบกันชนท้ายนะครับแบบสไตล์ของไททันนะครับ สวยนะฮะสวยนะครับ ไม่ใช่แบบว่ากันชนท้ายปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็สวยเลยทีเดียวนะฮะสีดำๆแบบนี้สวยมากๆเลยนะครับ มีกล้องหลังนะครับคันนี้นะ โอเคนะครับ บันไดข้างกล้องหลังนะครับยางใหม่นะครับ ครบนะครับผม ถ้าแบตเสียนะแบตเสื่อมก็เปลี่ยนให้ใหม่นะครับ ไม่ต้องห่วงนะมี กันรอยนะครับมีปุ่ม keyless นะครับก็กุญแจเป็นแบบระบบรีโมทนะครับก็เก็บในกระเป๋าได้เลยสามารถปลดล็อกนะครับเปิดรถกับตรงปุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับนะนะปุ่ม keyless นะครับหลายแต่ละยี่ห้อก็เรียกต่างกันนะครับไม่รู้จะว่ายังไงดีนะโอเคครับเดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดูนะฮะในส่วนของภายในเดี๋ยวผมจะพามาดูสีกันก่อนนะครับโดยผมมีเครื่องวัดสีนะนะครับเครื่องวัดสีนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับถ้าเครื่องวัดสีนะครับก็มาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ประมาณประมาณนี้แหละนะครับไม่เกินสามร้อย สี่ร้อยนะครับนี่คือสีปกตินะครับสีธรรมดาต่างๆทั่วไปนะครับแต่ถ้าเป็นหลักพันนะครับก็ถือว่าทำสีโป๊สีมาแล้วนะครับผมต่างๆนะครับก็อ่ะคันนี้ก็อย่างที่ทุกท่านเห็นตอนนี้นะครับอยู่ในระดับร้อยกว่าๆนะครับก็ปกตินะครับอ่าต้องบอกว่าอย่างที่บอกนะครับว่าเราเก็บเนี่ยนี่ตรงนี้มีรอยข้างๆเก็บนะครับเก็บสีขึ้นมาห้าร้อยกว่านะครับก็นะครับฝั่งนี้นะครับก็มีรอยเก็บสีขึ้นมา โอเคนี่ก็ปกตินะครับก็มีประตูบานนี้นะโอเคไล่กันมาเรื่อยๆครับนี่ดูมาตรฐานของศรีสะเกษ พงษ์นิเวศของเรานะครับนี่นะฮะ นะเมื่อกี้เราเจอไปแค่จุดเดียวเนาะนะครับที่ทำสีมาให้ใหม่นะครับแล้วก็ขึ้นมาห้าร้อยนะครับอ่ะนอกนั้นก็ถือว่าโอเคปกตินะครับ นี่วัดกันอย่างนี้เลยนะครับมาตรฐานเรานะครับเพราะว่ายุคนี้ต้องบอกว่ายุคออนไลน์นะครับ นะทุกอย่างครับต้องชัดเจนกับลูกค้านะครับจะได้สบายใจเวลาซื้อไปนะครับ อ่ะโอเคนะก็ประมาณนี้นะครับสีก็ประมาณนี้นะฮะก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะครับระดับไม่เกิน หนึ่งพัน นะครับนะก็มีข้างนี้เดี๋ยวผมตรวจอีกทีหนึ่งนะฮะ นะสี่ร้อยกว่านะครับก็มีประตูข้างนี้นะครับข้างซ้ายนะครับคนนะที่มากนะครับเพราะว่ามีอย่างที่ผมบอกครับมีเก็บสีเก็บรอยมานิดหน่อยนะครับคันนี้เนาะเอส่วนนั้นก็สวยมากๆเลยทีเดียวนะครับกับ Mitsubishi Triton Double Cab นะฮะ Limited Plus นะครับคันนี้มาเราไปดูภายในกันหน่อยดีกว่าครับสำรวจด้วยกัน นะส่วนนั้นนะครับโครงสร้างต่างอย่างที่ผมบอกครับว่าโครงสร้างโครงสร้างเดิมอะไรอะไรเดิมๆนะครับผม นะคันนี้มาด้วยเบาะหนังนะครับทั้งชุดนะเบาะหนังทั้งชุดสภาพถือว่าดีมากๆเลยนะครับไม่มีรอยขาดรอยต่อต่างๆนะครับผม นะมาด้วยเกียร์หกสปีดนะครับหน้าจอ Android ขนาดเจ็ดนิ้วนะครับผมต่างๆสวย นะข้างหน้าข้างหลังสวยงามเลยทีเดียวนะครับอันนี้เราสำรวจแบบคร่าวๆกันดูก่อนนะโอเคน้องน็อตต่างๆครับไม่มีขยับแน่นอนครับคันนี้นะ นะฮะน็อตต่างๆไม่มีขยับนะครับทุกอย่างเดิมนะฮะ นี่นะครับ จุด mark ต่างๆอะไรพวกนี้นะครับเดิมหมดนะครับเราเช็คแล้วนะครับผมไม่ต้องห่วงนะ โอเคครับทุกท่านอ่าเดี๋ยวผมพา ไปดูภายในกันดีกว่านะครับว่านะฮะน่าเล่นน่าใช้อะไรยังไงกันบ้างนะครับ หน้าเบาะหนังดำเนี่ยข้างหน้าข้างหลังนะครับ ตรงนี้เชฟมีที่เท้าแขน ที่เท้าแขนนะที่เท้าแขนที่วางแก้วต่างๆนะครับ เพดงเพดานสะอาดนะฮะสดชื่น <laughs> ไม่เขียวนะสะอาดนะครับต่างๆนะ นะครับคอนโซลสวยทุกอย่างสวยนะครับผมนี่ พามาชมกัน แบบ real ๆ time time กันอย่างนี้เลยนะฮะ real time real real time time นะครับโอเคครับเดี๋ยวเราไปสตาร์ทกันดูดีกว่านะครับผมโอเค นะ ก็คันนี้นะครับก็เป็นกุญแจอัจฉริยะนะครับครบสองดอกเลยทีเดียวนะครับก็เอาไว้เนี่ยฮะ ข้างๆนะครับมี จุดวางต่างๆนะครับก็วางไว้ได้นะครับเราเก็บใส่กระเป๋าก็ได้นะครับเหยียบอ่าคลัตช์ครับผมแล้วก็กดปุ่มสตาร์ทสตาร์ทครับ นะแค่นี้รถของคุณก็จะทำงานเรียบร้อยนะครับ เนี่ยเล่นมุกกันสักหน่อยหนึ่งนะฮะหน้าจอสวยงามเลยนะครับ เก้าหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยยี่สิบเก้า กิโลเมตรนะครับ นะพวงมาลัยต่างๆนะครับ สวยนะไม่มีรอย จางไม่มีรอยจืดไม่มี รอยเก่าเลยว่าอย่างนั้นเถอะนะครับมาด้วยชุดแผง control แบบ multifunction เลยทีเดียวนะครับบลูทงบลูทูธนะควบคุมซอสต่างๆนะครับตรงนี้นะครับไปสู่ตรงหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับมาโดยหน้าจอ Android ขนาด เจ็ด นิ้วนะครับของ Mitsubishi ของเขาเลยนะครับคันนี้จอไม่เสียนะครับ <laughs> ปกติมาแม่งจอเสียนะฮะแต่คันนี้โอเค อ่ะแล้วก็มาพร้อมกล้องถอยหลังนะครับกล้องถอยหลังนะฮะเพิ่มความปลอดภัยต่างๆมีตัวเช็คระยะวัดระยะต่างๆให้กับเราเรียบร้อยนะครับ อ่ะแอร์นะครับเป็นระบบ auto นะครับเป็นระบบดิจิตอลนะครับสามารถเป็น auto ก็ได้หรือ manual ก็ได้แล้วปรับเองนะต้องการความร้อนความเย็นหนาวพัดลมแรงขนาดไหนก็แล้วแต่เรานะครับผมมีนะ ยู เอส บี มีอะไรเนี่ย ที่จุดบุหรี่เนาะนะครับมามีที่วางนะครับกุญแจต่างๆนะครับผม แล้วก็มาด้วยเกียร์หก speed นะครับเกียร์ถอยหลังอยู่ซ้ายสุดนะครับกดลงก่อนนะกดลงแล้วก็ตบซ้ายนะครับแล้วก็กดขึ้นนะฮะก็จะเข้าสู่โหมดถอยหลังนะครับผมนี่คือเกียร์ถอยหลังนะในระบบมิตซูนะครับ โอเคตรงนี้ก็มีที่วางแก้ววางของต่างๆนะครับครบเลยนะครับแอร์แบ็กมีสองลูกนะครับฝั่งคนนั่งแล้วก็ฝั่งคนขับนะครับผมคันนี้นะมาอยู่ที่พวงมาลัยกับฝั่งคนนั่งฝั่งนี้นะครับผมนะ มีชั้นวางไอ้ใส่ชั้นใส่ของขนาดใหญ่ตรงนี้เลยทีเดียวนะครับ ต่างๆโอเค perfect มากๆเลยนะกระจกสามารถพับเก็บได้นะครับกระจกข้างนะพับเก็บได้แล้วก็ยังมีนะฮะไฟแสดงสถานะตอนเลี้ยวให้กับเราด้วยนะครับตรงนี้เนาะ นี่กดได้เลยนะครับก็ปรับขึ้นสูงต่ำกระจกก็ตรงนี้ได้เลยนะครับผมอ่ะซื้อคันนี้ไปสบายใจหายห่วงแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูด้านหน้าด้วยกันนะครับ นะ นะร้านของเรานะครับตั้งอยู่อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับผม ใคร อยู่ที่ไหนอะไรยังไงก็ไม่ต้องห่วงครับเรามีบริการทำสัญญาแล้วก็ส่งรถให้ถึงที่เลยทีเดียวนะครับนะ นะก็ติดตามโปรโมชั่นนะฮะต่างๆของร้านเราได้นะครับเรื่อยๆนะครับทาง เพจ YouTube ผมหรือเพจร้านก็ได้นะครับผมมาเรามาดูกันต่อนะครับในส่วนของห้องเครื่องนะครับนี่ นะต้องบอกว่าน็อตไม่มีขยับนะคันนี้น็อตไม่มีขยับเลยนะครับอันนี้เป็นตัว เอ บี เอส นะฮะ ข้างๆต่างๆนะครับน็อตนะ ไม่มีขยับนะครับ ข้างหน้าไม่มีชนมาแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะน็อตต่างๆนะครับตรงนี้ ต่างๆนะมาเช็คมาไล่ดูกันแบบนี้เลยนะครับ อ่า คันนี้นะฮะเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับคันนี้นะฮะเครื่องยนต์เกียร์นะครับรับประกันให้หกเดือน สองหมื่น กิโลเมตรนะครับหรือถ้าซื้อกับ ธนาคารธนชาตนะครับก็รับประกันหนึ่งปี สามหมื่นห้าพัน กิโลเมตรเช่นเดียวกันนะครับผมโอเคนะ อ่ะก็ยังไงก็ใครสนใจก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมกับ มิตซูบิชิ ไทรตัน สองจุดสี่ จี แอล เอส Plus นะครับปี สองพันสิบเจ็ด นะครับเลขไมล์ เก้าหมื่นแปดพัน กิโลเมตรโดยประมาณนะครับนะคันนี้ก็ สวยๆนะครับก็มีแค่ทางฝั่งประตูซ้ายนะครับที่เราวัดค่ากันไปเมื่อกี้ในการทำสีนะนอกนั้นก็ปกติทุกอย่างนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมสนใจโทรได้นะครับเซลโยนะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ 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 ห้า หนึ่ง หรือที่ ไลน์ นะครับ อาร์ แซด สี่ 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 นะครับผมจะทิ้งข้อความไว้ข้างล่างนะครับยังไงฝากกดไลค์ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับไม่ว่าช่องทาง YouTube ของผมนะฮะหรือช่องทางเพจร้านนะครับรถยนต์มือสองศรีสะเกษพงษ์นิเวศนะครับถามหาเซลโยได้เลยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ